จากที่เราเคยขายดีๆแล้วมันตกต่ำจนเหลือวันหนึ่ง300 บาท เราต้องหาทางออกใหม่ เราลองสู้อีกสักตั้งดู เราก็เห็นคนไลฟ์สดขายของเราบอกเราทำไม่ได้เราพูดไม่ออก เปิดไลฟ์สดแรกนะ นั่งมองกล้องแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะพูดอะไร จนวันเนี้ยตั้งแต่ขายมาพูดไม่หยุดจากมีคนดู 2-3 คน
ค่ะ
จนมีคนเข้ามาดูสูงสุด 8,000 คน คนติดตามขึ้นเกือบ 200,000 ใช้เวลาไม่ถึง 3 เดือน
วันหนึ่งเลย เราใช้กล้วยมากแค่ไหนครับ
โดยเฉลี่ยถ้าเราออกมาสัญจรวันนี้ก็ประมาณ 5,000 ลูกครับ
5,000 ลูก คิวมันยาวแค่ไหนคะวันนั้น
สองเสาไฟฟ้า
สองเสาไฟฟ้านี่คือต่อเพื่อรอกินกล้วยปิ้งเรา
ใช่ ใช่ครับใช่
ทุกคนคะเคยดูไลฟ์สดขายกล้วยปิ้งหรือเปล่าคะ ปกติเนี่ยเขาขายที่เพชรบุรีนะ แต่ว่าวันนี้จะโชคดีมากเพราะว่าเขามาขายที่นนทบุรี และอยากให้ดูนี่ดูข้างหลัง คือนี่ขนาดไม่ใช่ถิ่นเขานะ แต่คนยังเยอะขนาดนี้ ร้านเขามีอะไรดี ร้านเขามีอะไรเด็ด เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ตามเข้ามา พี่โอสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีน้องจอยครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือพี่โอเจ้าของร้าน
กล้วยเถอะคับครับ
ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะเป็นผึ้งนะคะ ทุกคนไม่ใช่แมลงวันแต่อย่างใด แต่เดี๋ยวถามก่อนว่าความพิเศษของกล้วยร้านเราหรือว่าเมนูต่างๆของร้านเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
กล้วยของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น เพราะกล้วยเราใช้สายพันธุ์พื้นเมืองของเพชรบุรีนะฮะ แล้วก็ส่วนน้ำราดเราก็จะแตกต่างจากตรงอื่น เพราะเราใช้น้ำตาลโตนดเมืองเพชร มีความหอม มีความฉ่ำในเป็นเอกลักษณ์ของตัวน้ำตาล สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหาทานยาก เพราะน้ำตาลโตนดออกแค่ปีละครั้ง
ค่ะ
และเอกลักษณ์ของเตาก็คือเราใช้หินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟมีข้อ้ดีตรงที่ว่าไม่มีขี้เถ้า
โอ
ไม่มีควัน ไม่มีฝุ่น แต่ให้ความร้อนได้สม่ำเสมอ ทำให้กล้วยมันละอุสุกเหลือง
โหล้ำและร้านนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่ใช่กล้วยปิ้งธรรมดาเขาเป็นกล้วยปิ้งทรงเครื่องที่มีเมนูให้เลือกเยอะมาก
ใช่ครับผม เป็นเมนู signature ของที่ร้านนะ เป็นกล้วยปิ้งทรงเครื่องใส่มะพร้าวข้าวโพดเผือกราดน้ำตาลโตนดเมืองเพชรครับผมเนี่ยเริ่มต้นจากนั้นเราใส่เผือกจุกๆนะครับ
ค่ะ โอ้
โรยด้วยข้าวโพดฟินๆเลยนะฮะ
โห
แล้วราดน้ำตาลโตนดฉ่ำๆ
อ๋อ
เสร็จยังไม่พอครับโรยมะพร้าวอ่อนๆครับ
ยังไม่พอ
น้ำตาลโตนดยั่วๆครับ
นี่
จ้า
อันนี้คือหนึ่งเมนูอยากให้ดู
จุกๆครับ
จุกจุกหนูขอถามก่อนเยอะขนาดนี้ราคาเท่าไหร่
45 บาททุกหน้าราคาเดียว
45 บาทเท่านั้น นี่นะจ๊ะ
เป็นไง
น้ำตาลโตนดเย็น
ใช่ครับ ต้องแช่เย็นมันจะยิ่งเหนียวยิ่งข้นยิ่งหอม
แล้วมันให้ texture แบบดีมาก
ครับผม
กล้วยเขานิ่มจริงๆ นุ่ม หอม มีความแบบฉ่ำข้างในนิดนึง มี texture ของเผือกของมะพร้าวแล้วก็ของข้าวโพดรวมกัน บอกเลยว่าอร่อยมาก
พอไหมแล้วนี่ก็คือเมนูที่2ของเรานะกล้วยปิ้งภูเขาไฟนะครับ
ดี
เมนูต่อไปที่นำเสนอเลยกล้วยปิ้งน้ำราดเผือก
อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลโตนดธรรมดา แต่ว่าเป็นน้ำตาลโตนดเผือกที่เขากวนเคี่ยวกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ดีแนะนำใครอยากกินต้องมาลอง
จะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นน้ำราดทุเรียนนะครับ
ทุเรียนจุกจุกแต่เดี๋ยวจอยพอดีขออนุญาตไม่ทานทุเรียนเดี๋ยวให้ทีมงานเราทานให้นี่นะคะพี่มิ้น เป็นไง
มันมีทุเรียนกรอบๆอ่ะแต่กับความนุ่มของกล้วยใช่ไหมแล้วก็มีแบบน้ำทุเรียนราดมันก็เลยแบบของทุเรียนแล้วชอบจริงค่ะอร่อยอร่อย
ไม่หยุดกินแล้ว ไม่หยุดกินแล้ว
ไปละไปละบ๊ายบาย
เห็นกล้วยเยอะมากขนาดนี้วันหนึ่งเลย เราใช้กล้วยมากแค่ไหนครับ
โดยเฉลี่ยถ้าเราออกมาสัญจรวันนี้ก็ประมาณ 5,000 ลูกครับ
5,000 ลูก คิวมันยาวแค่ไหนคะวันนั้น
มีลูกสองเสาไฟฟ้า
สองเสาไฟฟ้านี่คือต่อเพื่อรอกินกล้วยปิ้งเรา
ใช่ ใช่ครับใช่
จุดเริ่มต้นเลยว่ากว่าที่พี่โอจะมาทำร้านกล้วยปิ้งเนี่ยเป็นไปมายังไงคะ
ก็ก่อนที่จะมาทำกล้วยปิ้งเนี่ยผมได้ทำธุรกิจส่วนตัวแต่เจอวิกฤตเรื่องโควิดแล้วเราก็ต้องปิดตัวไปแต่พื้นเพเราเนี่ยเป็นคนเพชรบุรีเราก็เลยกลับมาอยู่บ้านแต่ที่บ้านเนี่ยมีธุรกิจอยู่แล้วเป็นธุรกิจขนมหวานเมืองเพชรแต่พอเราทำได้สักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเราเราก็เลยหันว่าเรามาทำอะไรดีก็เริ่มต้นจากว่าเรามองว่าเพชรบุรีเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรเป็นสำคัญในตัวอำเภอท่ายางเนี่ยปลูกกล้วยติดอันดับหนึ่งในตัวอำเภอเลยแล้วก็อย่างกล้วยเนี่ยมีผลผลิตออกทั้งปีมันก็เลยง่ายแล้วก็เลยอยากนำเสนอเป็นกล้วยปิ้งครับผม
ค่ะ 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 ในตอนเริ่มต้นเรามาเป็นกล้วยปิ้งแบบทรงเครื่องแบบนี้เลยไหมคะ
ไม่ครับตอนแรกยากเป็นกล้วยปิ้งธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรมีน้ำราดน้ำตาลโตนดกับกล้วยปิ้งแล้วขายไปสักพักหนึ่งปรากฏว่ามีแต่คนแก่กินก็เลยหันกลับมาคิดว่าเอ๊ะเราต้องทำอะไรที่มันแปลกๆงั้นเราอยากมีท็อปปิ้งก็เริ่มต้นจากใส่เผือกข้าวโพดมะพร้าวคือเราท้าทายตัวเราอีกเป็นจุดประกายว่าถ้าวันนี้เราไม่เริ่มเปลี่ยนแปลง
อ่า อืม
เราก็ต้องวิ่งตามคนอื่นเหมือนขายกล้วยปิ้งเหมือนคนอื่นเขาแต่วันนี้เราไม่อยากวิ่งตามใครแต่เราอยากชนะตัวเองก็เลยหันมามองว่าเราต้องทำกล้วยปิ้งให้มันมีหลายๆรสชาติให้แตกต่างถึงไม่มีคนกินไม่เป็นไรอย่างน้อยมันมีความแตกต่างอย่างน้อยเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเอง
เราเริ่มจากการขายเป็นรถแบบนี้เลยไหมคะตอนแรก
อ๋อไม่ใช่ครับก่อนที่เราจะมาขายเนี่ยเราเริ่มต้นจากเราขายหน้าร้านธงวันทิพย์เป็นเคาน์เตอร์เอาโต๊ะมาตั้ง
อ่า
แล้วก็เอาเตามาวางแล้วย่างขายเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆตอนที่ขายเนี่ยก็ขายดีบ้างไม่ดีบ้างช่วงที่ล็อกดาวน์นี้เป็นอะไรที่สาหัสมากเพราะว่าพอมีการท่องเที่ยวปุ๊บเราขายไม่ได้ยอดขายมันก็ตกลงไปเรื่อยๆก็เลยต่อรถซาเล้งพ่วงข้างไปขายในตลาดขยับไปหาคนเมื่อก่อนเราขายอยู่ให้คนมาหาเราพออยากเดินทางไกลขึ้นเราก็เลยมองเป็นรถ food truck ก็ตอบรับดีขึ้นแต่ว่าพอในตัวอำเภอเริ่มกินบ่อยๆก็เบื่อตอนที่เราขายเนี่ยที่มันแย่ที่สุดคือวันหนึ่งเนี่ยจากที่เราเคยขายดีๆแล้วมันตกต่ำจนเหลือวันหนึ่ง300 บาทเราต้องหาทางออกใหม่เราก็เห็นคนไลฟ์สดขายของเห็นคนไลฟ์สดขายของเราบอกเราทำไม่ได้เราพูดไม่ออกเปิดไลฟ์สดแรกนะนั่งมองกล้องแล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดอะไรผมพูดตรงๆว่าตัวเราเนี่ยอายุเยอะแล้ว
อืม อืม ค่ะ
การที่เราจะมาไลฟ์สดมาพูดเนี้ยพูดไม่ได้แต่เนื่องจากว่าพอเราเกิดวิกฤตอะไรเยอะแยะเนี่ยมันทำให้เราเอาพลังที่เรามีอยู่ในตัวเราออกมาใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าจริงๆเราทำได้นะ
ค่ะ
แต่เราโดนความคิดของเราครอบงำว่าเราทำไม่ได้จนวันเนี้ยตั้งแต่ขายมาพูดไม่หยุดจากพูดไม่เป็นจนพูดไม่หยุดก็ทุกวันนี้ลูกค้าบอกโหตั้งแต่มาพ่อค้าไม่หยุดพูดเลย <laughs> จากมีคนดู 2-3 คน
ค่ะ
จนมีคนเข้ามาดูสูงสุด 8,000 คนช่วงที่คนเข้ามาดู 8,000 คนเนี่ยคนติดตามขึ้นเกือบ 200,000 ใช้เวลาไม่ถึง 3 เดือน เรามีความสุขนะจริงๆแล้วเนี่ยเราได้พลังงานบวกจาก FC ที่ดูไลฟ์สดเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็แบ่งปันมุมมองดีๆผมไม่ได้ไลฟ์สดเพียงแค่ขายของหรือว่าบอกให้ซื้อของนะแต่เราแบ่งปันมุมมองอีกหลายๆมุมที่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยการทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่อาชีพหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ความตั้งใจและความพยายามและอดทนถ้าเราไม่อดทนเนี่ยไม่มีทางสำเร็จ
ค่ะ
ไม่มีใครสำเร็จได้ภายในวันเดียวผมอาจจะสำเร็จนะเป็นปี
สำหรับคนที่อยากลองมาชิมกล้วยเถอะครับ
ครับผม
สามารถติดตามหรือว่าติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าอยากติดตามช่วงนี้อยู่ในช่วงสัญจรเราจะโพสต์หน้าเพจว่าเราจะไปขายที่ไหนยังไงบ้างแต่หลังจากนี้เราจะขายประจำอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีชื่อร้านกล้วยปิ้งคาเฟ่นะจะมีของกินแปลกๆอีกหลายเมนูมากมายเร็วๆนี้นะติดตามได้2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ